สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิตฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับเปิดคำทำนายโหรวารินปี 2567 ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่อง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนาตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นายวารินบัววิรัตเลิศหรือโหรวารินโหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช.ประธานมูลนิธิอาจารย์วารินบัววิรัตเลิศและประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนานำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือเนื่องในวันกองทัพไทยและปฐมฤกษ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนาในพื้นที่ข่วงพระเจ้าล้านนา คำทำนายโหรวารินปี 2567 ภายหลังจากที่เสร็จสิ้นจากพิธีต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหรวารินเปิดเผยว่าเบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองนั้นได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ปลายปี 2566 ที่ผ่านมาว่าเมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ 2567 แล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไปสู่ยุคศิวิไล คำทำนายถัดมาคำทำนายในเรื่องของการเมือง จับตาผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้นโหรวารินระบุว่าผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้นแม้จะทำดีอยู่แล้วแต่ยังไม่ดีที่สุดและยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริงที่จะนำพาประเทศไทยนั้นไปสู่ยุคศิวิไลโดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน 67 เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่ายและปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชายเวลานี้อยู่ในประเทศไทยและเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วคำทำนายสะพรึง หลวงปู่ศิลาเตือนล่วงหน้าน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ 2573 ผู้คนอพยพหนีขึ้นเขาใหญ่ ราคาที่ดินพุ่งวาละ 1 ล้านบาท คำทำนายของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์พระเกจิอาจารย์ที่เลื่องลือในสายกรรมฐาน เหล่าศิษยานุศิษย์นับถือกราบไหว้หลวงปู่ศิลาที่ขึ้นชื่อว่ามีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าสามารถทำนายทายทักอนาคตได้อย่างแม่นยำจนทำให้มีเหล่าลูกศิษย์ลูกหานับถือทั่วทุกหนแห่ง เมื่อ 30 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาหลวงปู่ศิลาได้ทำนายกล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงานพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมีพระศรีอริยะวาระที่สองที่วิหารต่อแดนสวรรค์ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยหลวงปู่ศิลานั้นได้ทำนายเตือนให้ทุกคนนั้นระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม 2573 กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์โดยทุกคนจะหนีภัยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาและในปีนั้นเองที่ดินนั้นจะมีราคาแพงขึ้นอย่างเท่าตัวขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับมาไทยมาหาที่ตายน่ากลัวใครดูดวงให้กลับมาทำคลิปทำนายดวงชะตาต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง 2566 ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมซึ่งหมอลักษณ์นั้นได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวนั้นไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกันมันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตาในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีนั้นจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยจะเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัวผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะโหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมนั้นเห็นตรงกันว่าจรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปี 67 เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาทเรียกว่าร้อนนิรันดร์ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรักสูญเสียบ้านทรัพย์สินสูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้วคิดกลับมามีภัย ปีมังกรถล่มดวงเมืองซินแสเข่งทำนายดวงเมืองปี 2567 ชี้เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดเตือนระวังขัดแย้งรุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ทำนายดวงเมืองปี 2567 ว่าในปี 2567 เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมือง ในปี 2567 นี้จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจในปีปะทะระหว่างดวงเมือง 21 เมษายน 2325 ปีขานธาตุน้ำกับปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกัน ในสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งรุนแรงของสถานการณ์บ้านเมือง องค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง เศรษฐกิจ การเงินการธนาคาร การประกันล่มสลาย ปะทุความรุนแรง สร้างความแตกแยกวงการการเมืองที่เกิดขึ้น รวมทั้ง เหตุให้เกิดคดีความ ซึ่งถึงแม้ว่าปีนี้นั้นจะไม่ใช่ปีชงหรือปีที่ปะทะ แต่เป็นปีที่มีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกปี 2567 เป็นปีที่ยังคงเป็นมรสุมสำหรับประเทศไทย ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 66 ต่อเนื่องปี 2567 และปีของดวงเมืองก็คือวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปัญหาต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย วิญญาณชั่วร้าย ซาตานร้าย ไม่ว่าจะเป็นปีขานของปี 2325 และปีมะโรง 2567 ตัวการก่อให้เกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้ง ทางด้านของการเมืองงานราชการ ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น ระหว่างประชาชน ปัญหาความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สารพัดเหตุ สารพัดเรื่องส่งผลกระทบ ก่อให้เกิดเศรษฐกิจการค้าการขายล่มสลาย เหตุภัยพิบัติ ก่อให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย ดินถล่ม น้ำท่วม หรือเหตุการณ์สึนามิ ต่อจนถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ไฟบรรลัยกัน ที่สะสมเป็นปีที่ 5 ที่ก่อให้เกิดการปะทุที่รุนแรงมากขึ้น สงครามการเมือง สงครามประชาชน จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกวุ่นวาย